สวัสดีครับ วันนี้นาวาพาเที่ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว SKY WALK เชียงคาน สกายวอล์คที่วิวสวยติดริมแม่น้ำโขง มีภูเขาที่สูงวิวสวยตระหง่าน พร้อมมีที่ให้เพื่อนๆนะครับ วัดใจได้ไปเดินกระจก และเป็นสะพานสกายวอล์คที่มีกระจกใสมากๆ ใครที่ชอบความสูงไม่ควรพลาดเลยครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ออกเดินทางนะครับที่เส้นทางนะครับเพื่อนๆนะครับเดินทางออกจากตัวเชียงคานเพื่อที่จะไปสกายวอล์คเชียงคาน สกายวอล์คเชียงคานหรือว่าสกายวอล์คภูคกงิ้วตั้งอยู่ที่ตำบลปากตมอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย สูงกว่าแม่น้ำโขงเนี่ยประมาณ แปดสิบ เมตรเลยครับหรือเทียบได้เท่ากับตึก สามสิบ ชั้นเลยนะครับใครที่กลัวความสูงนี้ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วยนะครับและมีกระจกที่ใสและก็สวยสุดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆจะได้เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาที่เป็นวิวพาโนรามาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางเนี่ยใกล้ถึงแล้วนะครับเขาก็จะมีที่จอดรถแล้วก็ซื้อตั๋วสองแถวนะครับนั่งขึ้นไปด้วยนะครับก่อนขึ้นไปนะครับแนะนำเพื่อนๆนะครับซื้อหมวกซื้อร่มขึ้นไปด้วยนะครับเพราะว่าข้างบนแดดร้อนมากเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ SKY WALK นะครับ SKY WALK เมืองเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นนะครับ SKY WALK นะ นี่อันนี้นะครับเด็กๆกำลังเลือกหมวกกันนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไป SKY WALK นะ นี่นะครับ เราจอดรถเสร็จนะ เดี๋ยวเราก็มาซื้อตั๋วก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้นสองแถวนะครับ อ่า ซื้อตั๋วกับ รองเท้านะ เขาก็จะมีรองเท้าให้แบบว่า ใส่ กันเขาเรียกว่ากันเปื้อนกันลื่นเลยนะครับ ขึ้นไปที่ SKY WALK ครับ อันนี้ก็คือจุดจำหน่ายนะ ค่าเข้าชม SKY WALK หกสิบบาท เด็กต่ำกว่า สิบสอง ปีค่าเข้าชม สี่สิบ บาทนะครับ ไป นี่เราก็จะซื้อตั๋ว มีปางช้างด้วยนะ นี่นั่งช้าง ใครจะนั่งช้างเปล่า <laughs> โอเค มาเด็กๆ มาถือเอารองเท้า เด็กครับ สี่ครับ ไซส์เดียวกันหมดเนาะ
สวมทับรองเท้าก่อนเดินสกายวอล์กด้านบนนะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะประมาณแปดร้อยเมตรค่ะไม่ไกลค่ะ
อ๋อ
ขับรถเลยนะคะคุณ
ครับผม
ได้เลยค่ะ
ไป เรา เราได้รองเท้าแล้วนี่ไปเลย เราก็ไปขึ้นรถที่ SKY WALK เชียงคาน นะครับ รองเท้านี้ก็จะกันลื่นนะครับจะกันลื่นนะครับ อันนี้เราก็มาถึงสองแถวแล้วนะครับ อ่า คันนู้น เบอร์สามหก พอไหม <laughs> เรารอไปคันหลังก็ได้ครับ ผมรอไปอีกคันหนึ่งแล้วกันครับ
คันต่อเลยนะ เบอร์ห้านะครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเรารอไปอีกคันหนึ่งดีกว่า เพราะว่าเด็กจะได้นั่ง เอ่อท้ายเกินไปนะครับ มัน เรารอได้ครับ ไป ขึ้นสองแถว นั่งสองแถวอีกแล้วนะครับ <laughs> ชุดทำไมหมวกเข้ากันจังเลยอ่ะ
ชมพูหมดเลย
ชมพูกระเป๋าแดงโทนคุมโทน
กระเป๋าแดง
โอ้ย สวยจัง อันนี้คือเราก็กำลังนะครับ นั่งสองแถวขึ้นไปนะครับ ที่ยอดภูทอกนะครับไอ้ไม่ใช่ภูทอก ยอดสกายวอล์กโอ้ยสับสนสับสน
ไปสกายวอล์กอ๋อนี่อันนี้มันรับรองเท้ามา
นะ สับสนสับสน นี่นะครับ ทางขึ้นก็จะประมาณนี้นะ เห็นวิวภูเขานะครับ ทางข้างหน้าถ่ายไม่ได้นะ มองมันไม่ได้นะ เออ เดี๋ยวถ่ายข้างหลังให้เพื่อนดูนะ ว่ามันชันประมาณไหนนะ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ขึ้นเขาตลอด สองวันขึ้นเขาตลอด <laughs> ใครขึ้นเขาตลอดคะ เฮ้ย โน่นวิวสวยๆงุ้นเลยนะครับ นี่ ธรรมชาติแบบสีเขียวนะ วิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คือแค่แบบทางขึ้นนี่ก็คุ้มแล้วนะ ผมว่าวิวสวยมากเลยนะครับ เอาโค้ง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 โอ้โค้งขึ้นเขาโอ้เพื่อนๆโค้งขึ้นเขา มองไม่เห็นนะเนี่ย โอ้โค้งขึ้นเขาโค้งขึ้นเขา เราขึ้นมาสกายวอล์คขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับเนี่ยสกายวอล์คต้องอยู่สูงแค่ไหนจะดู <laughs>
รออยู่ข้างนอก
ไม่ได้แม่ต้องไปกันต่อ
ซื้อตั๋วแล้วจะรอข้างนอกทำไม ว้าย ป่าก็เป็นป่าไม้ไผ่นะ สวยๆนะเขียวๆนะ ถึงหรือยัง อิชะอิอะ อ่า ถึงแล้วนะครับ เราก็จะลงแล้วนะทีนี้ เออถือนี่ไปก่อน ครับผม บายเด็กๆ ไปค่ะ ไปนะครับ นี้เราถึงแล้วนะ ถึงสกายวอล์กแล้วนะครับ นี่ยินดีต้อนรับสู่ อะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่ภูพระใหญ่ โอเคครับ ผมผิดพลาดเอง อ่ะ ไป ลอดเข้าไปเลยในซุ้มนี้ ลอดเข้าไปเลยแบบที่หนูซื้อมาเลยนะเนี่ย เออ สวยแบบ อ่า ชิวๆเลย ภูพระใหญ่ ภู ภูคกงิ้ว สุดแดนสยามภาคอีสาน เอ้ย ทำไมถึงสุดแดนสยามภาคอีสานนะ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งลาวนะ เป็นสปปลาวนะครับ แล้วก็ นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปเดินสกายวอล์กกันก่อนเลยนะ สกายวอล์กมันร้อนนะ คุณแม่เอานี่ไหม ไม่เอานะ
ท่านใดที่ร้อนนะคะลอง
ครับ
ชมค่ะ
ครับ
ของสกายวอล์คค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาไหว้
สามารถ
นะครับ
มองได้เลยนะคะ
อ่ะ ไหว้ก่อนเหรอ
ส่วนสกายวอล์คนะคะสูงจากระดับแม่น้ำโขงแปดสิบเมตรหรือเทียบเท่ากระจกใส
อะไรนะ อ้าวปวดท้อง อ่ะ นั่งก่อนลูก
ค่ะ ทันใดท่านร่วงกระจก
โอเคนะครับตรงนี้ก็
ท่านใดกลัวความร้อนสามารถลองตามใต้ทางได้เลย
เขาเรียกว่าสกายวอล์กเนี่ยห้ามนำอาหารทุกชนิดเข้ามานะครับ
เลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็
หากท่านใดที่กลัวความสูงนะคะ พยายามอย่ามองลงด้านล่างค่ะ ให้มองดูวิวรอบๆของสกายวอล์คนะคะ หากท่านมองลงไปด้านล่างท่านจะเกิดอาการหน้ามืดได้ค่ะ
เอ่อ มี ครับผม
พยายามจับราวกระจกให้เต็มมือนะคะ
<laughs>
หากท่านจับราวกระจกไม่เต็มมืออาจจะเกิดไฟฟ้าสถิตได้ค่ะ
อันนี้สกายวอล์กนะครับ
แต่ไม่เป็นอันตรายใดๆนะคะ
อ๋อ จะเป็นโค้งของริมแม่น้ำโขงนะครับ
จุดแรกนะคะที่ทุกท่านยืนอยู่นะคะ
นี่นะครับ
ท่านจะเห็นแม่น้ำโขงไหลทอดยาวไปถึงฝั่งสปปลาวค่ะ
อ่ะสกายวอล์กก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเดินอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวรอนาวากับน้ำฟ้าก่อนนะครับ
ส่วนภูเขาที่อยู่ด้านหน้าของท่านนะคะ เป็นภูเขาที่
แล้วก็อันนี้เป็นจุดชมวิวนะ
ของ
เท่าที่ผมดูเนี่ยก็คือโค้งแม่น้ำโขงตรงนี้นะครับ
เมือง
เอ
เมืองสารคามนะคะ แขวงเวียงจันทน์เป็นของฝั่งสปปลาวค่ะ
นี่นะครับ ก็จะมีแพนะครับระหว่างเวียงจันทน์เนาะ ช่วงนี้แม่น้ำก็สีค่อนข้างขุ่นนะ เพราะว่าเป็นฤดูฝนนะครับ สีก็จะขุ่นนิดนึง แล้วก็
ทิวเขาข้างหน้านะครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเป็นสปปลาวทั้งหมดเลยนะครับ และก็จะมีชายแดนนะครับถูกกั้นด้วยแม่น้ำเหืองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งครับ
อ่า ตรงนี้ก็จะมีพระใหญ่นะครับ อยู่ตรง เอ่อ สกายวอล์กนะครับ ก็มาสามารถไหว้พระขอพรได้นะครับ ที่ตรงสกายวอล์กนะ นี่นะครับ ภูพระใหญ่
ส่วนจุดที่สองนะคะ
เบิ่งโขงก่อนใครในอีสานสกายวอล์กเชียงคานนะครับ
จะเห็นแม่น้ำสองสายสองสีนะคะ
สกายวอล์กเชียงคานก็จะมีผีตาโขนตรงนี้นะครับ
ก็คือแม่น้ำโขงและแม่น้ำเหืองที่ไหลมาบรรจบกันนะคะ
อ่า
แม่น้ำโขงนะคะเป็นแม่น้ำที่มีสีขุ่นใสนะคะ ส่วนแม่น้ำเหืองจะมี เป็นแม แม่น้ำสายเล็กๆจะมีสีขุ่นเข้มค่ะ มุมสามเหลี่ยมเล็กๆที่ท่านมองเห็นด้านซ้ายมือของท่านนะคะ เป็นหมู่บ้านใหม่เวิร์นคำเมืองแก่นท้าวแขวงไชยบุรี
อ่ะเดี๋ยวเรา
เป็นของฝั่งสปปลาวค่ะ
มาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เขาจะมีป้ายบอกนะ พระใหญ่สกายวอล์ค
แต่ก่อนนะคะเมือง
แม่น้ำสองสีอะไรต่างๆนะครับป้ายอยู่ตรงนี้นะครับนี่
เคยเป็น เมืองเชียงคานเก่าค่ะ แต่ว่า เป็นที่บ้านบางบอยนะคะ
ตรงนี้นะครับเราได้นะครับตัวเอ่อเขาเรียกว่า
แค่ องค์พระใหญ่ได้ชมภูเขาทอดผ่าน
เขาเรียกอะไรนะช่อดอกไม้ไว้ไหว้นะครับ
จึงสามารถชมทัศนียภาพ
อ่า พาน
ที่สวยงามเลยทีเดียวค่ะ
อ่าพาน พานหมากเบน เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนก็ได้ลูก
แม่หนูมองไม่เห็น
<laughs> ไป เราได้พานหมากเบนแล้วนะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ ไปไหว้องค์พระใหญ่กันนะครับ
พระใหญ่ภูคกงิ้ว
แล้วก็
สำหรับจุดที่สามนะคะเป็นอีกมุมที่
ตอนนี้นะเราก็สวมรองเท้าเสร็จแล้วนะครับ นี่นี่
สวยงามไม่แพ้มุมไหนเลยนะคะมุมนี้ท่านจะมองเห็นแม่น้ำสายเล็กๆ
นะครับ เด็กๆก็กำลังสวมรองเท้ากันอยู่นะ
นี่ก็คือแม่น้ำเหือง มีชื่อหมู่บ้านว่าบ้านใหม่เวิร์นคำนะคะนะคะ และเป็นบ้านเชียงคานค่ะ บ้านเชียงคานเคยตั้งอยู่ตรงจุดนี้นะคะ เนื่องจากด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าทั้งสองฝั่งเป็นแม่น้ำ
อ่ะไป้า เด็กๆก็กำลังจะเดินไปแล้วนะครับนี่
ไม่เหมาะแก่การขยายอาณาเขต
<laughs> ชิลมากชิลมาก
จึงได้อพยพโยกย้ายเมืองเชียงคาน
นี่เรากำลังจะเดินเข้าไปสกายวอล์คเชียงคานนะครับ
ไปไว้ที่อำเภอเชียงคานณปัจจุบันนี้ค่ะ
เออเราก็ต้องผ่าน ที่เป็นตะแกรงตะแกรงก่อนนะครับ อันนี้น่าจะดักเศษหินเศษอะไรให้ให้ร่วงลงไปนะ
จุดคืนรองเท้านะคะ จะอยู่ข้างเต็นท์กองอำนวยการนะคะ
อ่า ทีนี้นะครับ
เราจะมีถังสีดำตั้งอยู่นะคะทุกท่านสามารถนำรอง้เท้าไปคืนได้ที่ถังสีดำข้างเต็นท์กองอำนวยการได้เลยค่ะ
ข้างหน้านะครับจะเป็นกระจกแล ว นะครับ โอ้ นี่เรากำลังเดินเข้ามานะ นี่ มันก็จะเป็นโครงอย่างนี้นะครับ นี่ อุ้ยโครงก็ค่อนข้างแข็งแรงนะ ใหญ่มากเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะ กระจกหนาปึกเลยนะ ประมาณ ห้าเซนหรือเปล่า สี่ห้าเซน นี่ตรงนี้จุดนี้ เอามาจุดนี้จุดนี้ จุดนี้ โอ้โห ใครที่กลัวความสูงนะ จุดนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมาเที่ยวที่เที่ยวสกายวอล์กแล้วนะคะ
ใสปิ๊งเลยนะครับ ไม่มีโครงไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย นะครับ
องค์พระใหญ่ที่ท่านอยู่นี้นะคะก็เป็นพระใหญ่
นี่ใสปิ๊งเลยนะครับ แล้วก็นี่ จุดไฮไลท์ก็คือเราจะเห็นวิวนะครับ ตรงนี้นะครับ
เมื่อปีพศ
ฝั่งซ้ายมือนะครับข้ามแม่น้ำโขงจะเป็นสปป.ลาว ส่วนฝั่งขวามือจะเป็นเชียงคานครับ
หรือว่าประเทศไทยนั่นเองนะครับ
รองเท้าสกายวอล์กนะคะที่ท่านถือมานะคะเป็นรองเท้าเฉพาะสำหรับเดินบนกระจกสกายวอล์กนะคะ
แล้วก็นี่เขาบอกว่า นะครับ น้องๆวิทยากรบอกว่านี่คือประเทศลาวนะครับ
แต่เป็นสีถึงปูน
เป็นแคว้นเวียงจันทร์นะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแคว้นหนึ่งนะครับ เป็นของลาวนะ เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะ แบ่งแยกชายแดนระหว่างไทยลาวตรงแม่น้ำนี่นะครับ
รองเท้าที่ท่านถือมาค่ะอุปกรณ์ของท่านไปได้เลย
แม่น้ำเหนือง หรืออะไรสักอย่างนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะ
ไม่ต้องถอดรองเท้านะคะ
อ่า นะครับ เด็กๆก็เดินชิลนะ นาวาน้ำฟ้าเนี่ยเดินชิลเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจุดไฮไลท์ตรงนู้นนะ เดี๋ยวพาเดินไปไฮไลท์ตรงนู้น
ท่านใดที่รอ
เอาเด็กๆ พาแม่ไปนะ
รอ
ดูแม่หน่อยนะ
รถบริการอยู่ทางเข้าด้านขวามือนะคะ
<laughs> เสียวไหมคะ
ท่านสามารถนำช้างได้เลยนะคะ
<laughs>
ทางเข้าจะอยู่ทางด้านขวามือของทุกท่านนะคะ
นี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะ ใสๆเลยนะครับ <laughs> ว่าว่า
เป็นของของบาทนะคะ
โครงโครงสร้างตรงนี้นะนี้นะสร้าง โอ้โหโอ้โหเลย กลัวความสูงนี่ เดินตรงโครงนะนี่นี่เหยียบตรงโครงนะ ถ้าใครกลัวนะครับ
สกายวอล์คของเราสามารถ
อ่าไม่เดินตรงใสๆนะ อากาศค่อนข้างร้อนนะ เพื่อนๆก็เตรียมหมวกเตรียมอะไรมาด้วยครับ นี่นาวาน้ำฟ้า ลองยืนลองยืนนี่ดูกลัวไหมกลัวไหมคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวครับตรงใสๆนะ กลัวนะแม่นะแม่นะเป็นลม แม่หนูแม่หนูหน้าตาจะตาจะเป็นลมกลัวความสูง นี่ นี่ก็คือแชร์คือแชร์ระหว่างวายกับเอ่อแชร์ระหว่างแม่หนูเห็นสามแม่หนูเนี่ยนะประเทศลาวแล้วลาวแล้วนะครับนี่ก็เป็นแชร์ก็เป็นลาวนะแป๊บหนึ่งนะเมื่อน้องเขาบอกนะครับนะครับ
ด้านหน้าของเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆเห็นเป็นภูเขานะครับจะเป็นประเทศลาวแล้วนะครับก็คือสปป.ลาวนะครับและกั้นด้วยแม่น้ำเหืองนะครับที่เป็นสายเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนะครับทั้งนี้นะครับตอนนี้วิดีโอของผมเนี่ยกระตุกมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ่ายลากยาวมานานเลยครับแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นวิวนะครับก็อดทนดูกระตุกกระตุกไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกล้องนะครับ
อ่านะครับ อันนี้ก็คือจุดไฮไลท์นะครับ นี่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นวิวภูเขานะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นชายแดนของไทยกับลาวนะ ตรงแม่น้ำเนี่ยนะครับ อ่า เขาก็จะมีแพข้ามนะฝั่งโน้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางกลับแล้วนะครับนี่นี่ทางกลับแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินกลับทางเดิมอีกทีหนึ่งนะครับ
สำหรับท่านใดที่ บูชาต้นหมากพลูมาแล้วนะคะ
ผมไม่มั่นใจว่า
สามารถนำไปบูชาองค์พระใหญ่ได้เลยค่ะ
เอ่อ วิดีโอมันถ่ายได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอเดินย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะ นะครับ อันนี้เราก็เดินไปที่พระใหญ่นะครับ ก็จุดที่เราเข้ามานะครับ แต่เดี๋ยวขอเดินย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง <laughs> นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราก็เดินย้อนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ กลัวว่าเพื่อนๆนะครับ จะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ากล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ อากาศมันค่อนข้างร้อนนะ กล้องพอถ่ายแล้วมันกระตุกนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนตัวกล้องนะ ประมาณนี้นะครับ <laughs> นักท่องเที่ยวก็มานะครับ เขาก็กลัวกันนะครับ แต่นี่นะครับ สกายวอล์กก็จะประมาณนี้นะครับ ผมพาเดินนะ พาเดินส่องเลยนะ นี่ ใครกลัวก็ ทำใจนะครับ เหยียบตรงโครงนะครับ ถ้าใครกลัวนะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ
มันมันคือสัตว์หนู
<laughs>
อ่ะหนึ่งสองสามไป
โทษนะครับ
สั่นนะมันสั่นนะด้วง
ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า พี่ๆบอกว่ามันสั่นนะ สั่นจริงๆนะครับ มันเป็นเหล็กนะครับ มันก็จะมีความยืดหยุ่นอยู่นิดนึงนะ เออ เวลาเราเดินก็จะมีสะเทือนนิดๆนะครับ แต่ไม่น่ากลัวนะ <laughs> กลัวอยู่ครับ <laughs> ก็จะสั่นนิดๆ ถ้าเราเดินกันเยอะๆนะครับ เป็นธรรมดานะครับ อ่า จุดกระจกนะครับ อย่างนี้ สมมุติถ้าใครอยู่กระจกอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ควรอยู่กันเยอะๆนะครับ ควรอยู่กันคนสองคนก็พอนะครับ ที่เป็นพื้นใสๆแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห แต่ว่าก็คือวิวเนี่ย เขาเรียกว่าไฮไลท์มากเลยนะครับ เนี่ย สกายวอล์คครับ นี่
ท่านใดที่เดินออกจาก
ตอนเช้าๆเนี่ยน่าจะมีทะเลหมอกด้วยนะผมคิดว่านะครับ
ท่านใดที่เดินออกจากสกายวอล์คแล้วนะคะ
เออ
สามารถนำรองเท้ามาคืนได้ที่จุดคืนรองเท้าหน้าเต็นท์กองอำนวยการได้เลยนะคะ
ประมาณนี้นะครับนี่ สกายวอล์คเชียงคานนะครับแดดมันร้อนมากนะครับ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ นี่ ให้เพื่อนๆดูวิวนะครับ นี่เดินมาแล้วนะครับ สกายวอล์คเชียงคานนะครับ เออ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ เป็น สกายวอล์คนะครับ สกายวอล์คเชียงคานนะครับ นี่นะครับ เดินมาแล้วนะครับ
ท่านใดที่อยากเข้าห้องน้ำนะคะ
วิวก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าแดดเปรี้ยงเลยนะ
เรามีห้องน้ำให้บริการอยู่ตรงทาง
ดูหน้าผมได้นะเหงื่อเต็มเลยนะครับเนี่ย
ด้านหลังกองอำนวยการค่ะ
ประมาณนี้นะครับ
สามารถ
อ่า วิวก็จะสวยๆประมาณนี้นะ
มาใช้บริการได้เลยนะคะ
ใครก็มาสักการะได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค สกายวอล์คเชียงคานก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ไปรับน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราคืนรองเท้านะครับ
ส่วนอาคารสกายวอล์กนะคะ
นี่
คงจะระดับแค่นี้นะคะก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึงห้าร้อยกิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ
อ่ะ เราก็จะมาคืนรองเท้านะครับตรงถังนี้นะครับอืม เสร็จแล้วก็คืนรองเท้าที่เป็นที่เราสวมนะครับ ตรงถังนี้นะครับ
หากท่านใดที่กลัวความสูงนะคะ
อ่า ฟึบ
พยายามอย่ามองล
อ่ะเราก็คืนตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ
อาการหน้ามืดได้ค่ะ
อ่ะ ผมขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับ สกายวอล์คเชียงคานเป็นจุดที่วิวสวยนะครับสวยมากๆเลยนะครับ
พยายามขัดเกลากระจกให้เต็มมือนะคะ
อ่าสำหรับใครที่มาก็ไม่ควรพลาดเลยครับ
หากท่านขัดเกลากระจกไม่เต็มมืออาจจะเกิดไฟฟ้าสถิตได้ค่ะ
ถ้ามาเชียงคานเนี่ย ก็ควรมาที่สกายวอล์คเชียงคานด้วยนะครับ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าให้มาให้ถึงเชียงคานนะครับ
หากท่านรู้สึกว่ามีการสั่นไหวเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็ มีสักการะอย่าลืมสักการะพระใหญ่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่นี่นี่นะครับ
ท่านไม่ต้องกลัวค่ะเพราะวิศวกรออกแบบมาเพื่อรองรับแผ่นดินไหวนะคะ
หวังว่าเพื่อนๆนะครับก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์ของ SKY WALK เชียงคานนะครับ และเพื่อนๆ คนไหนชอบวิดีโอนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องน้องนาวาหน่อยแล้วกันนะครับ เพื่อนะครับที่เราจะทำวิดีโอดีๆ แบบนี้เพื่อนๆต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือวิวเชียงคานนะครับเอ่อวิวสกายวอล์คเชียงคานนะครับก็เป็นภูเขาภูเขาแบบนี้นะครับนี่พาเพื่อนๆมาทัวร์แบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
โดยที่
ไปแล้ว อันนี้เขาก็จะมีจุดให้พักนะ อ่า เจอน้องนาวาน้องฟ้าแล้วป้าลูก
ข้างล่างเป็นแม่น้ำข้างหลังเป็นภูเขายังไม่ได้อพยพไปที่เมืองเชียงคาน
เด็กๆ กลับยัง กลับหรือยัง <laughs>
ไปอยู่ที่อำเภอเชียงคานณปัจจุบันนี้ค่ะ
กลับหรือยัง
กลับแล้ว
ไป
ไปตลาดก่อน
กลับเลย ไป อ่า เดี๋ยวพ่อไปขึ้นไปเดี๋ยวเราจะกลับแล้ว บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน บ๊ายบาย นี่เชียงคานวิวสวยมากเลยนะครับ